รีบดิรีบเร็ว
สวัสดีครับวันนี้พบกับ Team Fortress นะโอ้โหมาถึงอื้อหือ
แม่
เหลือตื้อเลยนะ วันนี้เราจะมาเล่น Team Fortress กันนะไม่ได้เล่นตั้งนานนะแต่ว่า อาวุธหายหมดของหาย ของหายหมดเลย
ฮะบิน เอสซื้อตัวได้นะ
ลูกนี้ไปขอแบตคอมดีกว่าโอ้บ้า
เว็บก็
โดนบังคับ
เว็บแรกก็เฟลแล้วอ่ะ
มามาถึงก็ตายแล้วเฮ้ยใครเขียนภาษาไทยได้ด้วยอะ
ไป เริ่มใหม่ ไม่เตรียมพร้อมอ่ะ
ไอเคป่ะนั้นอะ ไอเคป่ะ
ใช่ใครไม่รู้
เฮ้ยแล้วมันเขียนภาษาไทยได้ไงอะโหดอะ
<coughs> ซื้ออะไรดูวะ
เฮ้ยเลข
เออ ความเร็วใน
ข้อข้อเสียของคอมใหม่เราคืออะไรรู้ไหม
ฮะ
จอเกินไหม เขาเขาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยไม่เคยเห็นมาก่อนแบบว่าจอคอมข้างในอ่ะมันแบบว่ามันมันใหญ่กว่าจอข้างนอกอ่ะ
เออไม่เป็น ไปไหนวะ
แบบว่าเมาส์เกินแหละเมาส์ออกเกินได้
พวก เว็บนะท็อปท็อปโซนคีออนไลน์
เฮ้ย ลืมไปเพิ่มของแป๊บนึง
เว็บนี้เว็บฝากซื้อเกม Steam นะ
เดี๋ยวจะไปฝากซื้อเกม Garry's Mod หน่อยอยากได้
ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่อยากเล่นของเถื่อน
โอ้ยอยากได้
เนาะ
ไปซื้อ Orange เลยถ้าอยากได้อะคุ้มห้าร้อยบาทแนะนำเว้ยแนะนำแนะ
ออเรนเกมอะไรอ่ะ
Orange Box เว้ยสามเกมอะ
อือจริงดิ
พ่อก็ Team Fortress ของของพรีเมียมของพรีเมียมจะสามารถแลกของได้ ซึ่งเราเราก็มีวิธีซื้อของเนี่ยมันจะมีเว็บอยู่อะ มันต้องแลกของกับมันแล้วมันจะให้เครดิตทางเว็บมาสามารถไปซื้อเกมได้เอ้ยซื้อของได้
จริงเหรอเนี่ย
จริง
โอ เอ็ม จี ครับ
แต่แต่แต่เราต้องไปหาของพรีเมียมมาไม่งั้นเรายังไม่สามารถแลกของกับมันได้
เฮ้ยต่ออยู่ไหนอะชื่ออะไรต่อ
หาท็อปโซนคีออนไลน์อ่ะ
โอ้เปลี่ยนชื่อสเทเลยนะครับ
โฆษณาเว็บคงไอ
แต่ชื่อยาวไปปะ
เออยาวไว้
กดเอฟสี่
บางทีตัวย่อ
นะ เอ้ยแต่เล่น
แค่
Team Fortress คราวนี้ไม่แหลกละ
แล้วแล้วเสียงพระเจ้าเอ้ยดังไหม พอหรือไม่
ใครเป็น engineer เนี่ย
นะ ดังไม่
engineer บังเกอร์
เฮ้ยเสียงข้างเบาหรือไม่
แต่ปืนนี้เขาไม่ค่อยแม่นนะเอ้ยไม่ใช่ตัวนี้เลยแหละพูดง่ายๆเพราะมันใช้แต่ปืนเนี่ย
ก็ก็มันมันมันต้องยิงล่วงหน้าไง
ฮะ ต้องยิงล่วงหน้าใช่ไหมล่ะกะล่วงหน้าไว้
จะวิ่งมันมันมันจะวิ่งด้านล่างแล้วก็ยิงหน้ามัน เรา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 ยิงพื้นพื้นตรงข้างหน้ามันเฮ้ยตรงตรงนี้หลบหลบหลังกล่องเว้ยเมียนตายแน่ตรงนี้
สู้ๆ คุณหนู จริงอ่ะ งั้นไปอยู่แถวนี้ดีกว่า เฮ้ย engineer บ้านเกิดบ้านตายครับ เฮ้ยตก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 
ตายแล้ว
ตกตกตกนั่นโดน ทำได้ไงเนี่ย
น่าจะตายแล้ว
เอ้ยหลบหลบหลบเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นแก่ได้ครับ
เอาไปไม่ได้
ต้องเห็นแก่ได้ต้องเห็นแก่ได้
เออ
เฮ้ยต่ออะไรเนี่ย เจอ medic ช่วยงงมาก
เออ เออตุ้มจอบจอบจอบตีจอบ
เฮ้ยยังเหลือศัตรูอีกเยอะนะครับ
จอบตี
เฮ้ยเงินเงินเงินเก็บเก็บเก็บเงิน
ยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะ
เราพาพวกได้รวย <laughs> อ้าวโหป้อมพังหมด
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย medic มาไงเนี่ย
คน คนฝรั่งได้เออ
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เอฟตวินช่วยส่งได้
อืม มันจะมาอีกแล้วศัตรูเนี่ยโอ้ย
สาได้
เอื้อเลี่ยง
เว้งเว้งเอ้ยมีคนมาสร้างป้อมปืนใหม่
รีบสร้างอะดีแล้วเดี๋ยวเราก็ไม่รอดหรอกครับ
ตอนนี้การป้อมปืนอยู่อุ้ยอู้ฮะ เอ๊ะ
เฮ้ยเสียของฟรีเลย
เอ๊ะ
เชี่ยลูกกระสุนฟรีโอ้ศัตรูเหลือเยอะอยู่เลย หลบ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 โดดเล่นโดดเล่น หนีแล้วหนีแล้ว มันหนักเฮ้ยโอ้โหสเกลออกโรงอะ
อะไรวะ
เงินเงินเงิน ส้นเงินเป็นที่ตั้งครับ
ไอ้กดอะไรวะ
มันกด V ไหมอ่ะกดตัวอะไรพูดอ่ะจำไม่ได้ละ V แหละถูกแล้ว
วี
อะ
เวียเวียเวียโต โต
เฮ้ยพอยิงเยอะเริ่มแหลก เริ่ม
ไอ้ฮิวหน่อยดิจะตายแล้ว
เออ medic บอได้เรื่องเฮ้ยตัวระเบิดบังเกิด มันยิงช้า มันกะไม่ค่อยถูกอะ เฮ้ยตัวระเบิดอยู่ไหนอ่ะมันจะมาที่ป้อมปืนปะ
ยี่ห้าเลย
โดน เฮ้ย อุ้ยจะตายจะตายจะตาย
มันอยู่ไม่ได้แม่
เหลือเหลือลูกกระสุนเติมอีกห้านัด
มันอยู่ไม่ได
โอ้ย้ศัตรูยังเหลือตั้งเยอะเลยอะยังยังไม่ค่อยหมด ถ้าเราโดนโซเจอร์ยิงตายเลยครับยังไม่ทันจะพูดจบเลย อะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่โอ้ยโอ้โหขวางขวาง ยิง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 
ได้หาไปด้านล่างนั่นคืออะไรวะ
เฮ้ยมันมาอีกแล้วช่วยกันหน่อย อืมอืมเมื่อกี้กระตุก
ด้านล่างนั่นคืออะไรที่ที่ที่เป็นเงินเสียงเหลืองอ่ะ
ไม่รู้ดิ โบนัสเปล่าอ่ะ
ไม่รู้
โอ้มโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ เฮ้ย Soldier Soldier โอ้โหเมื่อไหร่มันจะหมดโลกเหลือแปดตัวแปดตัว หกตัว
ดูอะไร
เหลือ Soldier หกตัว
ดูอะไรไม่ด
อ้าว support มาชิป
ู ไม่ดูอะไร
อยู่ไหนเนี่ยอือจะมองแค่อย่างเงี้ย เฮ้ยอย่า ทำ
ไอ้ฮาขึ้นมาอยู่บนนี้ดิ
เยี่ยง อืม มันมาอีกแล้ว Soldier มาแล้วเร็วเร็วเร็วยิงยิงยิง แม่ไม่รอดอีกแล้ว
เอ้า
เฮ้ยอีกนิดเดียวเองอีกหนึ่งตัวเองปะโถ
ย่า
อีกหนึ่งตัว เสียดายอ่ะยิงเต็มที่แล้วเนี่ย
เปลี่ยนตัวด้วย โซเจอร์มันถึงไม่ลุ่ง
เอาตัวอะไรอ่ะคราวนี้ช่วยแนะนำหน่อย
เอา
โอ้ย
Heavy ไปโลเนี่ยแหละ
เอาค้างค้าง Heavy
เป็น Heavy ด้วย
เออ Heavy ดีกว่า โอ้ตอนนั้นมีปืนกลโคตรเจ๋ง นี่เราต้องเพิ่มแต่ลูกกระสุนเอ้ยอันนั้นมันไม่ใช่ลูกกระสุนนี่หว่า
เอา เอาเพิ่มกระสุนเหรอ
เออ
ก็ยังเหลืออีกร้อยห้าสิบยังใช้ได้อยู่
ร้อยห้าสิบซื้ออะไรได้อีกอะ
ไม่รู้ดิ
เอา
มาที่ตัวด้วย ไม่มีโอกาสเพิ่ม critical หรือว่าเอาโล่ไฟด้วย
ไหน โอ้
นี่อืมอืมเฮ้ยฮะไปไหนอีกแล้วด้วย
มาตรงนี้ไงเราเออ ชอบกันอะไร ชอบชอบกล เมดิก กด เอฟ สี่ ได้กัน เสร็จแล้วรอยิงอย่างเดียว มี engineer ป่ะตอนนี้ไม่มีแล้วมั้ง อืมไม่มี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
กันเป็นเอง
ฮะตามใจครับ
เฮ้ยไม่ได้เพราะอัปเกรดไปแล้ว
<laughs> ก็กดลบเอาสิตังกลับแล้ว
มีคนออก
เอาออกเงี้ยเหรอ อย่างนี้จะรอดกันไหมเนี่ย
เอาเป็นเนียน ต้องเอาประเจต้องตีไว
ภาพสั่นเนี่ย
ต้องรีบแล้วเพราะเวลาข้างล่าง เออมันกดลบได้นี่กดลบไป รีบเปลี่ยนตัว
เราปิงร้อยห้าสิบกว่าด้วย เรากดอยู่คนเดียวคนอื่นไม่กดกันเลย
เอ้ยยังไม่ได้สร้างเลยเฟลแล้วรอบนี้
อืมแน่นอนนะ
ไม่ได้สร้างเลยอ่ะ
นั่นดิ เขายังไม่ทันจะ ยังไม่ทันจะมันเลย
ดูดิ
แป๊บเดียวก็จะตายอยู่แล้วเนี่ยเป็นอมตะแป๊บเดียวเอง เฮ้ยมันยังไม่โอ้ ยังไม่ทันยิงได้
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตีในนี้ก่อนดีกว่า
ลูกกระสุนจะหมดแล้วยังยิงไม่ตายสักตัวเลย ตายแล้วตัวเดียว แออัดก็ต้องตายไวไป เฮ้ยทำไมมันอึดอย่างนี้วะ เอ้าใครขโมยลูกกระสุนหมดเลย ตีตีตี ทำไมมันอึดไปไหนเนี่ย โอ้ไปถึงทางที่บอมจะมา เลง
อุ้ยเดี๋ยวนะแม่
ตังมาตังมาเอื้อ เรียบร้อย โอ้โหมองเท่งกันหมด
เดี๋ยวแป๊บ
มันจะทำให้เกิดช้าไปถึงไหน โอ้ my god แพ้ รู้สึกว่าคราวนี้จะเล่นไม่สนุกเลยเนาะ มีคนเอ้าออกกันหมดอย่างเงี้ย
แบตก็เต็มแล้ว
ต่อจะโดนเลิกก็เมื่อกี้ แม่เตือนใช่ไหมเนี่ย เพิ่งสองทุ่มครึ่งไง
สามทุ่มพอแล้ว
ต้องให้คนเต็มห้องถึงจะรอด
เขาเรียกรายชื่อ เรียงเป็น
ทำไม แม่ขยันไม่เคยที่จะลบข้อความเหรอ
มัน เขาก็นั่งเลย
เนี่ยลบไปแล้วตั้งแปดสิบข้อความ
จริงเหรอ
น้องไม่มีถึงน้องมีแค่ศูนย์เอง น้องมันส่งมาน้องก็ลบไปเลย
เอนจิเนียร์สร้างป้อมเร็ว
ใครจะไปทำได้ในเมื่อแม่เป็นคนทำเองแม่ก็ต้องรู้ดิ
แม่บอกน้องไปแล้วแต่มันไม่มีให้ยกเลิกเราลูก
แล้วแม่แน่ใจเหรอแม่เข้าไปในรายชื่อในการตั้งค่า
ไม่ใช่รายชื่อ
โอ้ยอย่าบอกนะต่อโดนแม่เทซะแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเปิดอาจารย์ให้เพื่อนต่อมาเหรอมาที่ร้าน
โอ้ยต่อรีบมาเร็ว
ใคร คนเดิมอะ
คอมเลย
คนเดิมเหรอ
คนใหม่ เพื่อนที่เขาไม่ใช้แล้ว
หนีไม่รอดแน่ๆเลย จะกดเล่นอะไรตอนนี้เนาะ
ไม่ไม่รู้จะกดอะไร
อืมอืม เฮ้ยถอยไปดิ
โอ้โอ้
อืมบอมโหด สงสัยตานี้ต่อคงอดเล่น แล้วก็แพ้เลย เฮ้ย อดทนไว้ เอ้ยมืดหน่อย เอ๊ะ ไป ต่อไปก็มาด้านนู้น อืม เก็บอย่างเดียว โอ้โห เฮ้ย ต่อรีบมาเร็ว เขาเริ่มแล้ว รีบไปกันรีบไปกันรีบรีบรีบ อ้าว เฮ้ย โดนหมด เก็บเก็บเก็บ ต่อไปจะมาด้านนู้นละ ตัง เอื้อตังสลาย ตอนนี้เพิ่งมีสองร้อย โอ้โหมาเป็นเปียกเอ้ยตาย มันยิงกระหน่ำเลย มันยิงกระหน่ำเลย
มาแล้ว
อืม
เอาเป็นไรเนี่ย
อะไรกัน เฮ้ยมันไปไหนแล้ววะ อุ้ยศัตรูวิ่งไปนู่นแล้ว
ผ่านเว็บหนึ่งมันผ่านเว็บหนึ่งยังอ่ะ
ยังยังยังไม่ผ่านเว็บหนึ่งเลย
ฮะ
ก็เพิ่งได้เล่นเนี่ย สงสัยหัวห้องให้เวลานานนะเวลาเตรียมตัว
เป็น เอ็น จี
เรียบร้อย ยังฮะ นับนับ เรียบร้อยโดน เก็บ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 เห็นแก่ตัวไว้ก่อน อืมไม่ต้องเสียลูกกระสุน ห้า ยี่สิบเอ็ด โอ้โอ้โอ้ย อืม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 โอ้ แป๊บเดียวใกล้ตาย ต้องเล็งที่ข้างหลังตู เฮ้ย ยิงแม่นี่เหรอ เฮ้ยโอ้โห เอือเยี่ยงเลย ไม่ลืมไม่ลืมแน่ สาบานเลยสาบานเลยไม่ลืม เดี๋ยวพี่ไปปิดให้ อืมอืมสเกลสเกล มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้วพี่แก้ ใกล้ชนะแล้ว โหตั้งป้อมตรงเนี้ยนะต่อ สงสัยมาช้าเกินหนีไปไหนมาโดนแม่เทพต่อครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวระเบิดเลยจบจบเว้นมันเป็นมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง
โดน โดนโดน โดนแม่เทพป่ะเนี่ยต่อ
<laughs> จบเว็บจบจบเว็บทีไรต้องระเบิดทุกทีอ่ะมันมันดี
คุย เออฮ่าฮ่ายิงก็ไม่โดนฮ่าฮ่า สะใจ นี่แน่นี่ นี่ สงสัยไอ้แถบสีเหลืองคือโบนัสตังจริงอ่ะไม่ได้เล่นนานเย้ชนะแล้ว มันสมควรกับที่ไม่ปิดประตูบ้านจริงไอ้ขวัญมารู้เราได้ยิน
คืออะไรวะไอ้ห้าบาทอะตรงนั้นเนี่ย
อืมเดี๋ยวไปปิดแป๊บนึงนะต่อไปไอ้ขวัญเรียก
อืมวันนี้โหดอ่ะ
เปิดยี่สิบสี่ มาแล้ว กระสุนกระสุน โอเคได้ตังค์เยอะเลย อืมคราวนี้ไปสร้างป้อมตรงที่เขาอยู่ป่ะเนี่ยโอ้คนอะไรคนญี่ปุ่นป่ะวะ นี่จะกุ๊กโก้ไปถึงไหน โอเคเสร็จแล้ว เมื่อกี้เกือบตายตายไปรอบหนึ่งเอง
โอเค
<laughs> ต่อก็สู้ด้วยเนาะ
เฮ้ยนั่นนี่
ดักค้างเออเอ้ยค้างค้าง
เฮ้ยมีรถลืมลืม
อุ้ยรถถัง อันนี้เหมาะกับไพโลอะ ลืมดูเลยว่ารถถังมาตานี้
เดี๋ยวว่ามา
ตอนนี้แม็กห้าร้อยแถมอยู่ใกล้ต่อด้วยแม็กไม่มีวันหมดแน่
เซปเปอร์
เฮ้ย support เริ่มมาแล้ว ยิง support แล้ว ช่วยได้แค่นิดเดียวอ่ะ เดี๋ยว support เข้ามาต้องป้องกันอีก support มาแล้ว
ไม่รู้เดียว
มามา เฮ้ย support เป็นอมตะ
เสร็จแล้ว
ยิงหนูอุ้ยไฮโล อุ้ย เลง ต้องเข้า support แล้วเรื่องรถถังรู้สึกไม่ต้องห่วงอะ หรือเปล่าวะ โอ้ยช่วย เดี๋ยว support มาฆ่า
เป็นโรคจิตที่หนึ่งจบเว็บที่ไรต้องระเบิดของ
เฮ้ย หนึ่งตัว
ชอบร่างเลย
นี่
อุ้ยได้นี้มาสิบสองงาน
ร้อยแค่นี้ก็ชนะ เย้เก็บตังค์
เรียบไม่ร้อยเว้ย
โอ้ตังค์สี่ร้อย
อะไรเนี่ย เซนดี้ไฟสปีด
นี่หกร้อย รวยเละรวยเละ
นี่
โบนัสหนึ่งร้อย
เดี๋ยวไปทำ
เฮ้เพิ่มแม็กอย่างเดียว
มันไม่ขึ้นหรอก
อืม
ไงก็
เพิ่มเต็มเลย อืมเพิ่มเพิ่มอันนี้มั้ง ราคาแพงต้องดีชัวร์เลย <laughs> ตอนนี้แม็กเต็ม
กูเล่นเดอร์ด็อกเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ย กูเล่นเดอร์ด็อกเอา
เดี๋ยวเล่นตอนนี้จบแล้วเลิกอ่านเลยไหม ถ้าไฟล์หนักถ้าไฟล์หนักเกินเดี๋ยวได้อัพเดี๋ยวได้อัพนานอีกอะ
ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าโห แปลงไฟล์ก็นานแล้ว
แล้วแต่
งั้นก็จบตอนนี้เดี๋ยวเลิกเลย
เฮ้ยอย่าห้ามจ้าอย่าขวาง
นะ
ขวาง
อ้าวออกไปแล้วคนหนึ่ง จะรอดนะเนี่ย
อ๋อ
คนไม่เต็มห้องแล้ว ไม่รอดแน่ๆ
ขอเป็น snipe ด้วย เฮ้ย Demoman แบบนี้น่าไม่รอดด้วย
เออเดโมแมนเดโมแมนยักษ์ปะวะ เฮ้ยไม่ยักษ์ไม่ยักษ์แต่ก็ไม่รอดหรอก
โอ้นั่นน่ะ
ก็มีโอกาสรอดน้อยด้วย
โอ้
แต่สุดท้ายก็ต้องปิดฉากด้วยการแพ้
โอ้ยแบบโอ้ย ตาย
โอ้โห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  Demoman ไอ
ตายเลย
Demoman เอ้ย support support เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยอึดเดี๋ยวอึดอึดว่ะ support อึด มันน่าจะ ที่จริง support ส่วนมากจะเป็น scout นะ
แล้วงั้นป้อมป้อมนี้ระเบิดเลยแล้ว
แต่เบื่อ support snipe โอ้ย
เอา
Demoman ฝูงฝูงฝูง Demoman อู้ยอุ้ยอุ้ย ป้อมพัง
อุ้ย
ป้อมพังเลยเด้อ อย่างงี้
อืม
อย่างงี้
เพราะระเบิดเอง
ชนะยากจริงๆซะนะ ชนะโคตรยาก
เอ้ยเดี๋ยวเรามาตีก่อนเถอะ
โอ้ย
มาตีก่อนนะไม่เห็นแก่ตัวมาตีให้มันอัพเวลสูงๆก่อนแล้วค่อยไปเอาไปลุย
โอ้โห เดี๋ยวบุก บุกเดียว Demoman
มันจะไม่ทำไม่ไม่โดนทำลายไง
อยู่ขับพวกแกแล้วนี่ไง เงินเงินเงิน เฮ้ย Demoman ยังเหลือตั้งสามสิบหกตัว อีกเยอะแหละโอ้ เฮ้ยด่านนี้ก็มา ง่วงแล้วง่วงง่วง เดี๋ยววันนี้ต้องรีบขึ้นนอนไวนะแม่เปิดแอร์ดีใจดีใจ <laughs> วันนี้แม่เปิดแอร์ <laughs> อุ้ยอุ้ย
นะ
Heavy ยักษ์หรือเปล่าไม่ยักษ์ไม่ยักษ์เลยแต่ก็อึดอะ Heavy อึดอยู่แล้วอ่ะ เฮ้ย Heavy ยักษ์ไม่ใช่ยักษ์ไม่ใช่ยักษ์เออแต่ก็อึดอะ
เดี๋ยววิยักษ์มันจะเป็น ตัวตัวยักษ์มันจะมีเลือดเลือดขึ้นบนหัว
เออเนาะ อุ้ย Demoman โคตรเกลียด Demoman ยักษ์อะ อึด
เอออึด ตีก็แรงอยู่แล้วแล้วมาอึดอีก
อุ้ยจะตายอยู่แล้ว Demoman เลว จะตายแล้ว Demoman เพื่อเรียบร้อยโดนต่อย
เออแมนตาย ตูมไก่หลับ
มันเกิดช้า
มันตั้งไว้ที่วะก็กระเป๋าอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
สี่ สาม สองหนึ่ง เฮ้ย Demoman เหลือยี่สิบสองตัวโอ้โห
ไม่
เยอะไปไหนวะ เขาเรียกว่าฝูง Demoman ชัดๆ ไอ้ฝูง Demoman เดี๋ยวกำจัดให้เงียบ เนี่ยเนียนเนียนเนียนอยู่ไหนอ่ะเฮ้ย heavy ยักษ์เอ้ยไม่ใช่ heavy โอ้ย heavy มาอีกแล้ว ตัว heavy นี่มันใหญ่กว่าเราอีก
เฮ้ย sniper มี sniper หลบอยู่หลังหิน
ตาย เดี๋ยวต้องฆ่าตัว snipe ทิ้งทีหลังอ่ะ ตอนนี้เลือดก็เหลือไม่ค่อยเยอะ
snipe เป็น support ได้เก่งมาก spy
อุ้ย heavy
เป็น support ได้โคตรเก่ง
จะตายแล้วแต่ โอ้ยิ่งตายยิ่งเกิดช้า
spy bot bot โคตรเก่ง
โดนหมัดทีปิวเลยอ่ะ <laughs> ไม่ปิวอ่ะ
มันมีเดลิเกอร์ด้วย
ล้ม มาแดนโต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันมาใกล้ขนาดนี้เลยนะ ป้อมต่อจะรอดไหม
รอด้วยเต็มอย่างแล้วแล้วก็ไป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 อัพตีตีเร็วมาด้วย
Heavy เหลือหนึ่งตัวแล้ว แค่นี้ก็เริ่มสบายใจ
การการตีแบบยิงเลยอ่ะไม่เชื่อดูดิไม่เชื่อดูตอนตีดิเอ้ยมี sniper
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเข้าหลังฐานไว้
sniper position sniper position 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 position
นี่ไงตายซะ
position position
เฮ้ย อุ้ยตัว snipe เรียบร้อย อุ้ย ต่อไปมี
ไปขอบ
ต่อไปมี
พี
soldier ยักษ์
ตูม
โอ้
ตูมตูมตูม เอ้ยต่อไปมีโซโซเจอยักษ์ เปลี่ยนตัวด้วย
งั้นขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะ สวัสดีฮะ
It is good day to be.